การผจญภัยในความฝัน ฝันตัวน้อยนอนอยู่บน หมอนใบใหญ่สีเขียว นุ่มนิ่ม กระต่ายน้อยตัวนุ่มนิ่มนอน อยู่ข้างๆคุณหนูของพวกเขากำลังหลับตาพริ้มอยู่ในรถที่กำลังแล่นไปอย่างช้าๆ รถแล่นไปอย่างช้าๆโยกไปมาอย่างนุ่มนวลทำให้ฝันและนุ่มนิ่มรู้สึกง่วงนอน พวกเขาผล็อยหลับไปพร้อมๆกัน และเริ่มเข้าสู่ความฝันอันแสนวิเศษ ในความฝันรถของพวกเขากลายเป็นเรือลำน้อยที่ลอยอยู่บนแม่น้ำสายใหญ่ แม่น้ำนั้นไม่ได้มีน้ำแต่เต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับนับล้านดวง ว้าว ฝันร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น ดูนั่นสิ นุ่มนิ่ม ปลาตัวน้อยที่ทำจากดวงดาวกำลังว่ายน้ำผ่านไป มันโบกครีบให้พวกเขาอย่างเป็นมิตร นั่นก็ด้วย นุ่มนิ่มพูดพลางชี้ไปที่เกาะเมฆก้อนใหญ่ แกะเมฆกำลังกินหญ้าอยู่บนนั้นด้วยนะ แกะเมฆตัวนั้นดูนุ่มฟูเหมือนกับตัวของนุ่มนิ่มเลย พวกเขาตัดสินใจที่จะล่องเรือไปตามแม่น้ำดวงดาว เพื่อดูว่าปลายทางของมันจะพาพวกเขาไปที่ไหน พวกเขาจับมือกันแน่น ถึงแม้ว่านุ่มนิ่มจะไม่มีมือก็ตาม แม่น้ำดวงดาวพาพวกเขามาถึงดวงจันทร์ดวงใหญ่ที่กำลังส่องแสงเรืองรอง ดวงจันทร์นั้นมีใบหน้าที่ดูง่วงนอนและอ่อนโยน มันยิ้มให้พวกเขาอย่างอบอุ่น การผจญภัยที่ยอดเยี่ยมที่สุด ดวงจันทร์กระซิบเบาๆ คือการผจญภัยที่เราได้แบ่งปันกับเพื่อนรักของเรา ทันใดนั้น รถก็หยุดลงการโยกไปมาที่แสนนุ่มนวลสิ้นสุดลง คุณหนูของพวกเขาค่อยๆลืมตาขึ้น และยิ้มให้พวกเขาอย่างอ่อนโยน ฝันและนุ่มนิ่มตื่นขึ้นมาพร้อมกัน พวกเขามองหน้ากันและกัน และรู้ว่าพวกเขาเพิ่งจะกลับมาจากการผจญภัยที่แสนวิเศษด้วยกัน